สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง Car Review วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกกับกระบะรุ่นใหม่ที่กำลังมาแรงที่สุดแห่งปี นั่นก็คือ Toyota Hilux Champ สองพันยี่สิบหก รุ่นนี้ถูกออกแบบและพัฒนาใหม่เกือบทั้งหมด ทั้งในด้านดีไซน์ภายนอกความหรูหราของภายในสมรรถนะการขับขี่รวมไปถึงเทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูง และแน่นอนว่าราคาก็เป็นสิ่งที่หลายคนจับตามอง เริ่มจากภายนอกก่อน Toyota Hilux Champ สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูแข็งแกร่ง บึกบึนและสปอร์ตมากยิ่งขึ้นกระจังหน้าขนาดใหญ่สไตล์โมเดิร์นพร้อมเส้นสายที่ชัดเจน ให้ความรู้สึกทรงพลังไฟหน้าเลดแบบเต็มระบบดีไซน์เรียวยาวให้ความสว่างคมชัดทั้งกลางวันและกลางคืน พร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ช่วยเพิ่มเอกลักษณ์เฉพาะตัว ด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ที่ดูโฉบเฉี่ยวทันสมัย กันชนท้ายถูกปรับรูปทรงให้แข็งแรงและรองรับการใช้งานจริงในทุกสภาพถนน ล้ออัลลอยใหม่ขนาด สิบแปดถึงยี่สิบ นิ้วเพิ่มความดุดันและความมั่นใจในการขับขี่ เข้ามาดูภายในห้องโดยสาร Hilux Champ สองพันยี่สิบหก ถูกยกระดับให้หรูหราและสะดวกสบายมากขึ้น วัสดุคุณภาพสูงถูกเลือกใช้ในทุกจุด เบาะหนังแท้ดีไซน์ใหม่รองรับสรีระได้อย่างดี ทำให้การนั่งเดินทางไกลไม่รู้สึกเมื่อยล้า พวงมาลัยหุ้มหนังพร้อมปุ่มควบคุมมัลติฟังก์ชันทำให้ผู้ขับใช้งานได้สะดวก หน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่ สิบสอง นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเสียงคุณภาพสูงที่มอบประสบการณ์การฟังเพลงเต็มอรรถรส ภายในยังติดตั้งระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ สอง โซนที่สามารถควบคุมอุณหภูมิได้อย่างแม่นยำ พร้อมช่องชาร์จ ยู เอส บี หลายตำแหน่งรวมถึง Wireless Charger ที่ทำให้การใช้งานในชีวิตประจำวันสะดวกยิ่งขึ้น สมรรถนะการขับขี่ถือเป็นหัวใจหลักของ Hilux Champ สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่นี้ยังคงไว้ซึ่งความทนทานและพละกำลัง โดยมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดแปด ลิตรที่ให้กำลังแรงบิดมหาศาลเหมาะสำหรับการบรรทุกหนักและการลุยทุกสภาพถนน นอกจากนี้ยังมีตัวเลือกเครื่องยนต์เบนซินไฮบริดรุ่นใหม่ที่ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อรองรับความต้องการด้านความประหยัดและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ระบบเกียร์อัตโนมัติ หกถึงแปด สปีดได้รับการปรับปรุงให้เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลและตอบสนองรวดเร็ว ระบบช่วงล่างได้รับการเซตใหม่ให้สมดุลระหว่างความนุ่มนวลในการโดยสารและความแข็งแรงในการบรรทุกหนัก การควบคุมพวงมาลัยมีความแม่นยำมากขึ้นช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมือง Toyota Hilux Champ สองพันยี่สิบหก ยังมาพร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูงจาก Toyota Safety Sense ที่ครบครันไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลน ระบบตรวจจับจุดอับสายตา และกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาทั้งหมดนี้ช่วยให้ผู้ขับและผู้โดยสารมั่นใจได้มากยิ่งขึ้นทุกครั้งที่ขึ้นรถ ในด้านการใช้งานจริง Hilux Champ สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งผู้ที่ใช้ในชีวิตประจำวันและผู้ที่ทำงานบรรทุกหนัก กระบะท้ายกว้างขวางและแข็งแรงพื้นกระบะเคลือบสารกันรอยขีดข่วน รองรับการบรรทุกสัมภาระได้ทุกรูปแบบ ระบบกันสะเทือนที่ปรับใหม่ช่วยให้การขับขี่บนถนนขรุขระหรือเส้นทางออฟโรดทำได้ดีขึ้น อีกทั้งยังมีโหมดการขับขี่หลายรูปแบบที่สามารถปรับให้เหมาะกับการใช้งานแต่ละสถานการณ์ เมื่อมาถึงเรื่องราคาที่หลายคนรอคอย Toyota Hilux Champ สองพันยี่สิบหก เปิดตัวในตลาดด้วยราคาประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทสำหรับรุ่นเริ่มต้น และไล่ไปจนถึงรุ่นท็อปที่มีออปชั่นครบครันซึ่งอาจแตะถึง หนึ่งล้านสองแสน บาทเลยทีเดียวถือเป็นราคาที่